สวัสดีครับ ผมไอ้นอนจากช่อง Ankle Mania ครับ ผมเองก็เป็นคนที่เป็นกรดไหลย้อนมาได้มา 2-3 ปี แต่ว่ารักษาจริงจังได้ปีหนึ่งอาการก็ดีขึ้นตามลำดับนะครับผม ก็เป็นปกติของคนที่เป็นกรดไหลย้อนน้อยที่อาจหายไวๆดังนั้นผมเลยต้องหาข้อมูลด้วยนะครับว่าอาหารไหนกินได้อาหารไหนกินไม่ได้ ก็คลิปนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงน้ำเต้าหู้นะครับว่าคนเป็นกรดไหลย้อนอ่ะกินได้หรือเปล่า เรามาดูค่า pH ก่อนดีกว่า ค่า pH คืออะไร ค่า pH คือค่าวัดความเป็นกรดหรือด่างของน้ำหรือของเหลวนะครับผม ถ้าค่า pH นั้นต่ำกว่า 7 แสดงว่าน้ำอาหารหรือว่าของเหลวชนิดเนี่ยมีฤทธิ์เป็นกรดนะครับผม ค่า pH ของน้ำเต้าหู้จะอยู่ที่ 7 นะครับ นั่นมันแทบจะบอกว่าแทบจะไม่มีกรดเลยนะฮะ ดังนั้นน้ำเต้าหู้กินได้ใช่ไหม เพราะไม่มีกรดเลย แต่คนเป็นกรดไหลย้อนไม่ควรกินน้ำเต้าหู้นะครับ เพราะว่าอะไร เพราะน้ำเต้าหู้เนี่ยมันมีนมถั่วเหลืองใช่ไหมครับ คนเป็นกรดไหลย้อนควรหลีกเลี่ยง <laughs> ถั่วเหลืองเพราะว่าทำให้เกิดแก๊สในกระเพาะเพิ่มมากขึ้นครับ แก๊สในกระเพาะเนี่ยทำให้เรารู้สึกอึดอัดจุกเสียดเลอ คือแก๊สในกระเพาะเยอะเนี่ยก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เราเป็นกรดไหลย้อนได้ครับ แต่เชื่อไหมครับ บางเว็บของต่างประเทศบอกว่าน้ำเต้าหู้เนี่ยก็มีไฟเบอร์เยอะ สามารถช่วย เรื่องกรดได้ คือกินแล้วเพิ่มกรดได้ ผมก็ค่อนข้างเริ่มงงนะฮะ เพราะว่าตอนนี้ความรู้มันตีกันนะฮะ คือ แถมแต่ละเหตุผลมันก็หักล้างกันได้ แต่อย่างไรก็ตามในต่างประเทศเนี่ยก็ได้บอกว่าทุกอาหารต้องลองด้วยตัวเองนะครับผม ก็ผมมีแหล่งอ้างอิงอยู่ 4 เว็บเลยนะฮะ ก็ลองไปอ่านเองเพิ่มเติมได้นะ ถ้าอยากรู้มากกว่านี้ ก็ ผมว่ามันก็ต้องทุกอย่างนะต้องลองด้วยตัวเอง แต่ว่าส่วนตัวนะ ผมกินน้ำเต้าหู้ตอนที่ผมเป็นกรดไหลย้อนหนักๆผมกินแล้วไม่เกิดอาการเนาะ ก็คุณก็ลองไป ลองดูก่อน ถ้ากินแล้วมีอาการก็เลิก ถ้ากินแล้วไม่มีอาการ ก็ลองกินต่อดูสำหรับคนที่เป็นกรดไหลย้อนที่แบบหนักๆอยู่อยากบรรเทาก่อนก็ใช้กาวิสคอนบรรเทาได้ครับ ใช้กาวิสคอนบรรเทาได้นะครับ ก็ซื้อทาง Shopee หรือซื้อทางร้านขายยาได้ ใครอยากสะดวกซื้อทาง Shopee ก็กดตรงตะกร้าตรงนี้นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณครับ